ละลูกเคยไทย มาแล้ว มาเอาแนว ไปไว้ มาเอาใน มันไปปาน มา เอาเคยต่างบ้าน ไปไว้หัวเมียง ละตราบได้โคงยังบอกกัน ละตราบได้โคงยังบอกกัน กันยังล่ะ หวังเป็นทองเป็นเดียวกัน เชื่อมฟังขวา ใส่เมืองสายเออ โอ้ย แต่งตัวกับว่าท่านเนาะ ลงฉาก ขี่เหือควบขามโค้งมายามหักสาวงามฟังสายหลายอีหลีสาวเวียงจันเจ้าพระอายไปเที่ยวหลายทีไปขาประธานหลวงกับพี่ขอพรน้องกี่รักกันยืนนานเห็นเมืองบ้านแล้วอยากเป็นเคยลาวอยากมาสอยสาวหน้าทงดินป่า มองขวยที่ในโมที่เขาเล่าเป็นตำนานอยากมารวมหลักปักฐานเป็นเคยหอมบันบางแตงสร้างหน่วยปาย โอ้ยได้นางโตของไอ้อยากเป็นเคยแล้วจะคิ้วยังไปลายลานางเอ้ยเป็นเจ้าคุณบักไอ้สาวหน่อยฟังเวียงท่านน้องเวียงสิเกียงกระบุงหากมันไข่ทอยาที่แหลนต่ำคอกวยไม่ให้อาจจะขอดยาคาไม่น่าอาจจะขอดยาปองไม่ความน้องมีมาเบากาวขอ กาวขอมีมาเบากาวขอ ลมบอยบอยเย็นท้องน้ำโขงไงไหลสาวเล่าวบ่าวไทยคือฝ่าอยู่ใส่ให้มาพออยากขนเงินบาทไปแลกเงินกีบจากแปดกระทอไปสู่ขอนวลละออสีได้บอสีได้บอนอนางแม่อายแห่งว่าอยากได้ลูกไผ่ฟังลาวแล้วแม่ผู้สาวอยากได้เคยไทยแน่พอแม่นมาพงเขาเสาหลอกรอกไอ้ก็ยังคือต่อท่านบอกให้แม่ไปขอน้องลาเสียว่าจังได้ เชื่อ ลานักเอ้ยตัวของไอ้อยากเป็นไข่เล่าจนมาเห่าดองดองดวงไอ้หลวงกันปลาหลาหอมลองได้เห็นมองกระต่ายนอนมอนหลอนก็ได้มักสาวเล่า ก็ได้แต่งสาวเล่าแหกกระบองเอาเย้าไหม ให้ไงปานโอ้ยงานสร้างเอ หัตถาย่อเยืนน้อมพนมแนบเทียมคุณ ความกล้าหลุนที่แฟนยังส่งพลังทวนมือ ปากก็คือเทียนไตใส่งามแง่งซองป่านี้แก้มคือทอง สนองแทนแฟนถูกทานเอาเสียงตานสู่ประไม เคยติดตามยำรับใส่ ขาหนิงไฟทุกเวลาเที่ยวทางหาอะไรลืมเติมพลังในความปืม บางวันซึมจะเพ้อพังคิดนำแฟนบ่เคยฟัง เคยยามยืนขึ้นพ้นผ่าน ที่ละสักยืนนานบ่มีวันเสื่อมสิ้น ยินน้อมกล่อมสุยามนี้ ศรัทธาแฟนเย็นคือกามเน พี่หลุนลังยังไม่หนบทกระมนพี่ถึงให้อยู่เลิงอย่าลอยลา ความเมตตาที่แฟนยืนสนองคืนคือนำส่ง เป็นสุขอยู่นิรันดร์คงเด้อแฟนฟังมาอยู่ไต สำราญใด สัวนิรันดร์เดนอ ผู้ฟัง เจ็บใจหลายเด้อเข้านี่
เจ็บคักเจ็บแน่
เสียแห้งหวังตั้งใจใส่ เป็นจังได้คือใดเจ็บใจอยู่บ่เศร้าแท้นอ แบ่ง
ว่าจังใดน้อง
พ่อกับแม่จังได้จะเหตุกับเฮาแบบนี้
ก็ย้อนเฮาบ่มีความรู้นั่นเด้เฮาต้องถูกใส่ร้ายตลอดเวลา
แม่นอยู่ครับอ้าย
มึงว่าจังไดลูกน้อง
ผมกะ ลูกพี่ตัดสินจังไดผมกะเคารพการตัดสินใจของลูกพี่ครับ
สู่สองคนแต่งเขาแต่งของไว้นา
นก
ทางบขสเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรื่องแต่งเขาแต่งของเนี่ยกูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
กูสิไปนะมึงนี่ละ
รถไถคันไหนเขาเคยใส่นี่เอาไปเบิด
มึงเป็นหมูฮักกูดินี่นก มึงไปใส่กูก็สิไปน้ำเบิด แม่นบลาบาด
แมนครับ จังไดเฮาสามคนนี่ ก็อยู่น้ำกันมาแต่หน่อย ลูกพี่สิไปใส่นี่ ผมก็สิตามไปน้ำตลอดเลย
ว่าแต่เฮาสิไปสมัครงานอีหยังแล้วบัดนี้เฮาบ่มีวุฒิการศึกษาเด้อบัดนี้นก
สู่สองคนอย่าถิ่มกูเด้อ แบ่ง
ครับ
บาท
กูบ่ถิ่มมึงดอก
กูก็สิพาสู่สองคนไปตายดาบหน้า แต่ว่าตอนนี้กูบ่เข้าใจว่า พี่อ่อนแล้วต้องการอีหยัง คือเห็นพ่อกับแม่ ไอ้เข้าใจห้องแบบนี้ แล้วยูกิ ครอบครัวของยูกิเขาเกี่ยวของอีหยัง เขาเกี่ยวของหยังคือให้เขาได้รับผลกระทบแบบนี้แล้วกูสิบอกเพื่อนแบบไหน บางงานนี้ห้องกับขอเลื่อนมือเพื่อนไปที่สามแล้ว
นกมันต้องมีทางออกกูว่ามึงใจเย็นๆแล้วมึงค่อยๆคิดดีกว่า
แต่ว่าลูกพี่ ตอนเนี้ย ผมคิดว่าลูกพี่อ่ะ ควรสิไปปรับความเข้าใจ แล้วก็ไปเว้าไปลำไปล่าน้ำเอื่อยเพ่นผักกาให้มันแล้วซะ
กูว่าสั่นละ
แล้วพ่อแม่เขาล่ะบาส
เขาก็อาจสิเข้าใจอยู่ดอกมั้งอ้าย
อ้าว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 
พ่อเอก
นี่พงศกร
แม่ท้อง
ธินกร
พ่อสวัสดีครับ
พวกเจ้ามาแบบไหนกันนี่ฮะ
สวัสดีครับพ่อครับแม่
คือว่าถึงบ้านย่ำเดือกย่ำเดือนป่านนี้ฮะ
ไปจังใดมาจังใดลูกหลา
เอาเท่า ห้องให้พ่อม
เอา
มันเกิดยังเกิดนี่ฮะพงศกร
พ่อ ผมก็มีเรื่องสิมาบอกพ่อกับแม่คือเก่านั่นแหละครับ
อย่าบอกเด้อว่าเสียมาขอเลื่อนมือมั่นมือแต่งอีก
เอา
บ่ไปไอ้
ก็ให้ลูกเว้าสะก่อนแน่
กูบ่ยอมเด้อครั้งที่สามครั้งที่สี่บัดนี้กูบ่ยอมกันแล้วกันล่ะ
ฟังสะก่อน
พอเพชรประกานอนเหรอบ่ครับ
มันนอนแล้ว
เอินเอินน้องออกมาหาผมจะเข้าหนึ่งเดียวบ่ครับพ่อ
ลลิตาน้ำครับพ่อ
มึงมาในมือนี่มึงมีประจุดจุดประสงค์เรื่องหยังกันบอกมาดู
จุดประสงค์ก็คือ คือผมอยากพอนะเพชรประกาเป็นเธอสุดท้ายครับพ่อ
พอเสียงดังอีหยังพอ
ฮะ
เอา
เห็นเพชรประกาศเป็นครั้งสุดท้าย
ไอ้นก
เป็นนี่คือว่าเห็นเพชรประกาศเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้
เอากะลองฟังลูกเบิ่งเต่าเบิ่งก่อน
เอาไอ้คือห้องไห้
เพชรประกา
เป็นอีหยังคือโศกคือเศร้าแท้
ไอ้เป็นอิหยังคือไห้
พวกแต่ก่อนมึงเป็นหยัง
มาเด็กมาเดินจังสิ
โซโลเชเล่
ไปไปหาผู้สาวมึงอยู่หัน
อย่าหัว
โอ้ก็เราสึก
มิน
มึงเป็นอีหยัง
ไอ้เป็นหยังคือไห้
น้องพาว
พอมันเป็นหยัง
เพชรประกา
จ้าไอ้
ที่ไอได้มาหากลางเดือนกลางเดือน
อ้ายค่อยๆเว้าอย่าฟ้าวไห้เป็นอิหยัง
เพชรปากกาสัญญากับไอายได้บ่ว่าถ้าไอายบอกไปนะ
อุ้ย
เพชรปากกาจะบ่เสียใจ
อืม จ้าอ้ายสัญญาก็ได้
เพชรปากกา
จ้า
ตอนนี้ พ่อกับแม่ของอาย ได้ไล่ออยออกจากบ้านแล้ว
โอ้ยแต่ลิตูนแท้สัว
ไล่ออกจากบ้าน
หลังงานแต่งงานของเขาสองคน จะคงเกิดขึ้นมาได้แล้ว
ฮะ อีกแล้วตี
อย่าเบ้าเด้อว่า งานแต่งของลูกกู จะเลื่อนเป็นครั้งที่สี่นะเนี่ย
ว่าจังสั้น
บอกพ่อสก่อน มันเป็นความจริงบ่นี่ฮะ
ไล่ออกจากไล่ลูกออกจากบ้านจากเงื่อนได้จังใด
แบบไหนกันนี่ฮะ บอกความจริงความแจ้งไม่พอฟังมึงด้วยฮะ
เป็นอย่างอีก มึงเป็นอย่างอีกนี่
พอ ผมขอโทษ แต่ว่า
โอ้ย ลิตัวนี้เพชรผักกาดเนี่ยเนาะสัว
ไอ้สิไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพ
อ้ายสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ไอ้สิไปหาเหตุการณ์ในงานทุกอย่าง เพื่อให้มีเงินเก็บ มาสู่ขอ มาแต่งงาน ดูให้ได้ตาม ประเพณี
เป็นเศรษฐีกระดอกคือมาเฮ็ดจังสี่เท่า
แมน
อ้าย
นี่
ดูท่าอายนะเด้อ
อ้ายบ่ได้เว้าเล่นแม่นบ่
ไอ้บ่ได้เว้าเล่น ไอ้บอกอีหลี ดีก็สองคนที่บ่ได้อยู่นำกัน เพชรมากาเข้าใจอ้ายบ่
หนูเข้าใจอ้ายเสมอนั่นล่ะ
นี่ เพ้นปากกา มึงเข้าใจแต่พอว่าเข้าใจ เหตุมันเกิดขึ้นเพราะหยัง เรื่องหยังกันฮะ เลื่อนนัดลูกกูว่าสิมาแต่งลูกกู ว่าสิมาขอลูกกูสามเถื่อสี่เถื่อ
เลือดหน้าเลือดหลัง
เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง คิดว่าลูกกูมีค่าบ่ฮะพงศกร
ผมบ่เคยคิดแบบนั้นดอกครับพ่อ ที่ได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ย้อนว่าเอ่ยอ่อนแล้วต้องได้ใส่เงิน แต่พอกับแม่ฟังความไอ้อ้วนหลาย คิดว่าผมเอาเงินที่หกลงไห้ลงหน้าแสนกว่าบาท ไปซื้อปุ๋ย หาพันหกพันเราผมยักยอกเงินที่เหลือทั้งหมด คิดว่าผมยักยอกเงินที่ผมไถหน้าที่ผมไปจ้างคนมาเฮ็ดซอย เราเลยเขียนหลาย ได้ไหลผมออกจากเฮือนนี่แหละครับพอ
ขออ่างว่าพอ
มันเป็นขออ้างของมึงบ่เนี่ยพงศกร
มึงอยากแต่งน้องกูเป็นบ่ว้ายกูเหลือ
ฮะ มึงบ่คิดว่ากูลูกฮักลูกของกูบ่ฮะ
เป็นอย่างผมสิบ่อยากแต่งครับ ผมนำเงินอเวนทา เพื่อให้ผมได้อยู่นะยุ
น้อยหวังอยากกินลูกซื่อๆบ่ฮะ จักเทื่อละที่มึงนัดเลื่อนไปเลื่อนมา แล้วลูกกูเนี่ยฮะ บ่มึงถึงจิตใจลูกของกูบ่ฮะ
เท่า เบิ่งไปเบิ่งมาคือสีเว้าความจริงอยู่ดอกเท่าก็เป็นตะลุโตนศาสตร์อยู่ได้คอยว่า
มึงบอกความจริงบ่เนี่ยพงศกรฮะ
ผมบอกความจริงครับ
แม่ละล่ะพ่อกับแม่ ผู้ผมถึกใส่ไล่
มันก็เลยเดือดร้อนหอดเผาเลยบัดทีเนี่ย
บ่ต้องให้
เอา สิบ่ให้จังใดน้องบ่ได้แต่งเผาก็บ่ได้แต่งตัว
เขาให้หาผัว
อ๋อก็ว่าให้น้องออกก่อนเนาะ โอ้ไอ้แบง
ว่าจัง
บอกอยู่นี่ไอ้ก็สิได้ไปน้ำไอ้พงศกรสันบ่
ก็สิได้ไปน้ำมันนั่นตัวไอ้ถิ่มมันได้จังใด
แต่อยู่บ้านใกล้ๆกันกันยังบ่ได้ใกล้กันจักเทืออยู่สัวสิไปฮอดพุ่นไอ้แบงจะมีคนใหม่เด้อ
สัว
แต่มันมีไอ้ก็สิมีน้ำมันตัว
ตะลุโตน
โอ้ยมีจังไหนเดี๋ยวนี้
บอกอยู่นี่ พงศกรสิมาลาพอ มาลาเป็นปากกา ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย
ครับ
แม่นบ่ คันมึงมีเงินเมื่อใด มึงจะกลับมาเอาลูกกูเข้าใจบ่ฮะ
คันมันเป็นความจริง ก็ให้โอกาสลูกไปหาเงินหาคำ
เท่า
เอามาแต่งสันตัวเท่าคอยตะลิโตนอยู่เด้
ไปก็รีบตวนลูกกันเดี๋ยวบัดนี้
อีเพนปากกาเอ้ย มันบ่มีมือแต่งแล้วมึงน่ะนะแกสิได้แต่งย้ำเด้อ กูเหลือใจ
อายบ่ต้องคิดอย่างไรเด้อ ไปกรุงเทพกรุงไทยนะก็ดูแลเจ้าของดีๆ
คนซาเบิดบานว่าอายมันกับน้องปีกลาย สินสอดวาดไว้ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสนรอนัดวันแต่งชาวบ้านขึ้นต่อรอวันผูกแขน จนสองปีผ่านแล้วแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ อายเปลี่ยนที่ท่า หรือว่าหาเงิน บ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พอหน้าผู้ใด ก็ถามไทยได้วันแล้วบอก คือหาคำตอบบ่พอได้แต่รออายมารวมทางเพื่อนมันที่รัก เขาแต่งไปแล้วหลายคู่
เอ้ยเหรียญตัวโน้ตเขา
อยากให้อายฮู้
เมียนละเท่า
ว่าน้องบ่สู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างหังบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบานว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแล้วหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกกล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าไม่ อาดอก
ประกาศทาอายจักปีว่าได้บ่ อย่าฝ่ามีผู้เบาไหม ดอกไอฝ่ากลับมาหา
สิโดนซ้ำใด ลูกกสิถาอายคือเขา โอ้
ต้องจับลูกกู
อดเอาอีหล่าอดเอา
เพื่อนมันที่หลัง เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายฮู้ ว่าน้องก็สู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือไก่ห่างหังบ่สมหวังซ้ำยังขายหน้า คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเข้าแล้วหามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวา
อย่ามาจับลูกกู
ห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าไม่ คา ดอก
แล้วลูกกูสิอยู่จังไดกันนี่ฮะ
เป็นปากกา
จำใส่ฝังสมองเนี่ย เขาบ่เอามึงเอ้า
มันรวมเองที่เป็นปากกาคิด อายเอง ไม่อยากพอ ผมไม่ได้อยากจากเพชรปากกาไปใส่เลยนะครับพอ ผมอยากอยู่กับน้อง
คันมันเป็นความจริง
ผมฮักน้อง
บ่มีดอก
ก็ให้ลูกไปเหตุการณ์เหตุงาน หาเงินหาค้ามาแต่งก็ได้ดอกเทา
มันแมนบ่ล่ะแม่
ถ้ามันเป็นความประสงค์ของเจ้าทั้งสอง พ่อกับพ่อขัดพ่อห้าม แต่ว่า สิ่งที่พงศกรบอกมา มันเป็นความจริงแมันบ่ฮะ
ผมบ่ได้ตั๋ว ผมเองก็บ่เคยตั๋วพ่อกับแม่บ่เคยตั๋วน้องจักเทื่อ
มึงบ่ตัวบ่ต้มลูกกูตัว ฮะ
โอ้ยถึงป่านนี้ก็สิบ่กล้าต้มบ่ตัวดอกเทา
บ่กล้าต้มแล้วพ่อข่อยกำลังตีรวด
เอาละ พอเห็นแก่ความมาของคนสูทั้งสอง กูบ่กล้าขัดกล้าหามของสู แต่มึง ต้องยอมรับว่ามึงจะดูแลน้อง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้น้อง แล้วก็ดูแลน้อง ในคำที่มึงสัญญาไว้ว่า มึงสิไปหาเงินมาหมั่นมาแต่งลูกสาวกู
พ่อ
มึงต้องให้ได้เข้าใจป่ะฮะ
พ่อแม่ผมสัญญา ถ้าว่าพ่อกับแม่ ดูแลน้องดีๆ ให้ทาผม อย่าไปสนใจผู้เบาทางไหนเด้อ เดี๋ยวอ้ายสิฟ้าวกลับมา แม่นอ้ายสิหาเงินลำบากปานใด อ้ายก็สิอดทน เก็บเงินกลับมาแต่งหนูให้ได้เด้อ
อ้ายก็คือกันเด้อ อย่าฟ้าวไปมีใจให้ผู้หญิงคนไหน ฟ้าวกลับมาหาหนูเด้ออ้าย
เท่า ข่อยคือกินหัวสมัยตะกี้ตอนเฮาจีบกันแม่ไหมแต่พ่อกับแม่กีดกัน
โอ้ยเนาะ จะแม่นคัก
โอ้ยน้อง
พูดนะ เบิ่งได้เป็นหยังเจ้าเฒ่าเราได้นี่
เขาตี
อืม
แต่อย่ากอดเนาะสัว
เดี๋ยวที่ฟ้าวกลับมากอด กลับมาอยู่ ได้แต่งงานคือจังไทยบ้านไทยเมืองเขาเด้อเพ็ญผกา พ่อกับแม่ ลืมดูแลน้องนะครับ
บ่เป็นหยังดอกลูกหลาตั้งใจเก็บเงินเก็บคำมาเด้อ
พ่อให้โอกาสตัวเด้อพงศกรเด้อ ตั้งใจทั้งบ้านเก็บเงินแล้วก็กลับมาแต่งน้องเข้าใจป่ะลูก
ลาผู้สาวมึงซะ บาท ลาน้องสะบาด
อ้ายสิได้ไปหากรุงเทพแล้วเด้อบัดนี้
รถสิออกแล้ว วินดูแลเจ้าของนะเพ็ญผกา
เดี๋ยวอ้ายสิกลับมาหาเด้อ
หลาได้เด้อ
อ้ายก็คือกันเด้อ
หลาอายุยี่สิบปานใด เฮากลับมาเอากันเนาะหลาเนาะ
จะกอดเธอไว้ ให้กายแนบกายตราบนานเท่านานอยากให้รู้แม้เราไกลกันแค่ไหน พี่จะขึ้นมากอดเธอ จนตราบสิ้นลมหายใจ จะกอดเธอไว้จนตาย จากกัน บ่เกินปีหนึ่งไอ้ฟ้ากลับมาได้ไหมปากกา
จะได้ไปแล้วเด้อ
ดูแลจากของนะ พอ ไม่หามาได้ครับ ไอ้ไปแล้วเด้อเพชรปากกา
พ่อขอให้เจ้าโชคดีนะพงศกรเด้อ
ไป
ไปก็เด้อมิน
ทินกร
ดูแลเจ้าของเด้ออาย
ทิตินัน
ไอ้บองตะกอนไอ้บองตะกอน
เป็นจังไดก่อนฮะนี่
อย่าทิมหนูไป อย่าทิมหนูไป
เอา
ฮะ
ลูกหลา
เอาของเขาตี หลา
ลูก
พ่อ
อีห่าเอ้ย
อดทน ในมืออายไปหาเงินหาคำ
เศร้าให้เศร้าให้
สิมีมือมาแต่งคือสิบ่มี ได้เจ็บปวดอีกทอมือนี่ละลูกหลา
พ่อเข้าใจได้ลูกเป็นอากา พงศกรเขาก็มีความ ความหมายของเขา ที่เขาต้องขอตัวนี้ออกจาก เพนตากาไป
อดทนไว้
ลูกอย่าเสียใจนะลูกเด้อ
มึงต้องให้โอกาสเขาได้ละ
จ้าพ่อ
ต้องให้โอกาสเขา
สักมือหนึ่ง พ่อเสือว่าคนยังพงศกร ต้องกลับมาสู่มาขอลูกของพ่อแน่นอน พ่อมั่นใจลูกเขยคนนี้ของพ่อ
อดทนรออายไว้เด้อลูกหลาเด้อ
ตัวน้อง
จ้าแม่
อีตัวน้อง
พ่ออยากถาม อีหลาพงศกรอยู่บ่ลูก ฮะ อีหลาพงศกรอยู่บ่ลูก
หักบ่มึงหักบ่
หักจ้าพ่อ
นั่น เห็นบ่เถ่าไปว่าแล้วตัว
ขั้นบ่หัก
ใจจวนมันน่าสัว
ลูกสิเป็นจังสีตีสิห้องให้อยู่สิบ่เทาเขาก็หักกันนั่นละ เอาจังสีซะแม่ว่า ไป ไปหาอาบน้ำอาบทากินข้าวกินน้ำพักผ่อนตั้งหน้าตั้งตารออาย
นี่บ่เถ่าเขา
เก็บเงินเก็บคำมาแต่งปะลูกปะ
ตั้งหลักตั้งทาอีหาเดียวว่าแลนใหม่ดอก
เห็นบ่นี่ นี่แหละเขาว่าความหักกลุ่มมันคือสุ่มงุ้มหัว ความหักมาพ่อพ่อดักกระท่อขังไว้ จะไกลกันชุดฟ้าเขาเขียวปันใดถ้าเป็นคู่กัน ก็ต้องได้คู่กันนะลูกเด้อ
แมน
ค่ะพ่อ
ใจดีๆไหมลูก
สามเดือกันแล้วสี่เดือกันแล้วก็ไม่ได้ตรวจมึงแค่
ไป พาน้องเขาพักเถอะลูกหลาปะ
สู้ๆให้นักแสดงนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องนี่คือรับเรื่องตะก่อนทำนองขอนแก่นครับ ลูกผู้สร้างได้กินหนังโอ้ย
ลูกฮักได้กินหนัง
ลูกฮักได้กินหนัง ลูกผู้สร้างได้กินดูครับ พี่น้องขออภัยหลายๆนะครับ ผม ครับขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนๆที่มอบให้เสียงวิหกครับ นกพงศกรมือนี้เป็นคำขึ้นแรกกับไลฟ์สามสิบสองจะได้ไม่ลืมกันขอบคุณ
ค่ะ
บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับ มือแรกพี่น้องก็ได้ห้องได้ไหน้ำหมอลำ
อินคักไอ้คือยังมันเป็นเรื่องจริงเนี่ยล่ะ
อินคัก <laughs> อินคักอีหลีนะครับ ผมพี่น้องที่กำลังเมืองเฮาอยู่ตอนนี้ก็อินไปกับบทบาทการแสดงของน้องๆสุคน
น้ำตาไหลเองยี่หลี
น้ำตาไหลเองมันเป็นเรื่องเล่านะครับ
<laughs> แม่นครับ
ผมเป็นเรื่องเล่าที่ตีแผ่ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ถึงความรักแล้วก็เรื่องเล่าต่างๆกับลูกผู้หักได้กินหนัง ลูกผู้สร้างได้กินดู
ค่ะ
ผู้หักเนี่ยสิเป็นไปจังไหนพี่น้องก็รอติดตามเมื่อมืออื่น
ค่ะ
ผู้สร้าง
ตอนอวสาน
ผู้สร้างสิเป็นไปจังไหนพี่น้องกระถาเบื้องตอนอวสานนั่นคือจุดจบนะครับ
ครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ผมที่เสียสละเวลาอันอันมีค่าที่ซื้อบัตรจองตั๋วมารับชมไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ
เป็นครั้งที่ สามสิบสอง จะได้ไม่ลืมกันครับแฟนๆครับ ขอบคุณ กราบลงตรงกลางหัวใจของพี่ของน้องนะครับ ผมที่ให้ความหักความแพงกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกด้วยดีเสมอมาครับแฟนๆครับ
ขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องครับ
ปอนกครับ